สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาอวยพรวันเกิดของผมนะครับ ในวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมานะครับ ปัจจุบันผมก็อายุครบ สี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาคุยเล่นๆว่าในวันเกิดผมเนี่ยผมทำอะไรบ้าง แล้วก็มันมีความหมายอย่างไรกับผมบ้างนะครับ จริงๆวันนี้ก็ไม่ได้มีสาระอะไรมากมายนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยได้จำวันเกิดของตัวเองนะครับ หลายครั้งแล้วที่ว่าเอ้ยมันจะถึงวันเกิดตัวเองเนี่ย มีที่บ้านทักมาก่อนหรือว่าคนอื่นทักมาว่าเอ้ยเราจะถึงวันเกิดแล้วนะนะผมก็ถึงเพิ่งคิดได้ว่าอ๋อมันก็วันเกิดเราแล้วนะครับ สมัยเด็กๆเนี่ยผมจำได้ว่าเราก็ผมก็คงเหมือนกับหลายๆคนนะครับ ที่ ก็ตั้งตารอวันเกิดเราว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะได้ของขวัญอะไรนะครับ เราจะได้ไปกินอะไรหรือเปล่า เราจะไปเที่ยวไหนอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ความรู้สึกที่มองเรื่องวันเกิดว่าเป็นวันพิเศษ แล้วก็ต้องมีของขวัญต้องมีอะไรที่ทำเป็นพิเศษมีเค้กนะครับ มีการ์ดอวยพรมีของขวัญ มันหายไปจากผมตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ คือสำหรับผมเนี่ยวันเกิดเนี่ยเป็นแค่วันวันหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ที่ผมรู้สึกว่าเออเราก็เกิดมาในโลกเนี่ยสักพักแล้วเหมือนกันนะ เราได้ทำอะไรมากน้อยแค่ไหนไปบ้างนะ ก็จะเป็นวันที่ผมก็นั่งคิดทบทวนซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ปีนี้เนี่ย บังเอิญผมโชคดีที่ผมไม่ต้องอยู่เวรนะครับ บางปีผมก็ต้องอยู่เวรนะครับ แต่ว่าปีนี้ผมไม่ต้องอยู่เวร แล้วก็ แทนที่ผมจะให้รางวัลตัวเองโดยการที่ไปกินโน่นกินนี่ซื้ออะไรสักอย่างนะครับ ผมก็ใช้เวลาเดินเล่นนะครับ ตอนเช้าเนี่ยผมก็ออกกำลังกายเหมือนทุกๆวันนะครับ ที่ปกติบางวันผมก็ออกตอนเช้า บางวันผมก็ออกตอนเย็น แต่บังเอิญ วันนี้วันที่วันเกิดผมเนี่ยนะครับ ผมไม่จำเป็นต้องไปทำงานตอนเช้า ผมก็มีเวลาว่างนะ เวลาว่างตอนนั้นผมก็ออกกำลังกายเหมือนปกติ ทำทุกอย่างเหมือนกับวันธรรมดาเลยนะครับ เพียงแต่ว่าให้เวลาตัวเองมากขึ้น คือแทนที่เราออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับ มันมีงานบางอย่างอยู่ ผมก็รู้สึกว่า เอ้ย มันไม่จำเป็นต้องทำวันนี้ก็ได้นะ เอาไว้ทำวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ไว้ ไว้ทำวันหลังวันเกิดนะครับ ผมก็เลย เอ่อ ได้ฤกษ์เดินรอบๆ มหาวิทยาลัย ฮาร์วาร์ด นะครับ แล้วก็วันนั้นเป็นวันที่อากาศดีซะด้วยนะครับ เดินแล้วก็เจอแสงแดด คิดโน่นคิดนี่ไปเรื่อยๆนะครับ ดื่มด่ำธรรมชาตินะครับ มองดูในมุมต่างๆนะครับ ผมถ้าใครที่เป็นคนที่อยู่ในช่อง Member ผมก็คงจะเห็นนะครับ ผมก็ชอบถ่ายรูปอะไรที่คนอื่นเขาไม่ค่อยสนใจกันนะครับ จะเป็นรูปดอกไม้ รูปมุมอะไรต่างๆนะครับ ที่คนอื่นเขาอาจจะมองข้ามนะครับ แต่ผมรู้สึกว่า มันไม่จำเป็นจะต้องรอให้ถึงวันเกิดวันสำคัญวันอะไรสักวันเลยนะครับ ที่ผมจะมีความสุขได้นะครับ บางครั้งผมเห็นไอ้สิ่งเล็กๆน้อยๆพวกนี้มันก็เป็นการเติมเต็มความสุขให้ผมทุกวันนะครับ ไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นวันพิเศษอะไรแต่อย่างใดนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องรอนานๆปุ๊บอ๋อพอมาถึงวันเกิดหรือวันครบรอบอะไรสักอย่างเนี่ย วันนั้นแหละที่จะเป็นวันที่เรามีความสุขสุดเหวี่ยง เราจะต้องให้รางวัลตัวเองอ่ะไปกินข้าวมื้อใหญ่นะครับ ไปซื้อของอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับอ่ะวันวันเกิดวันนั้นผมก็เลยเดินถ่ายรูปเล่นนะครับ แล้วก็ชมบรรยากาศซะมากกว่า พอเข้ามานั่งในห้องทำงาน ก็แทนที่จะทำงานเลยเนี่ย ผมก็นั่งคิดดูว่า เอ๊ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะคุยเรื่องอะไรดีนะนะครับ เวลาที่เราไปเจอคนไข้เราจะตรวจอะไรบ้างนะครับ ผมก็คิดไปเรื่อยเปื่อยของผมนะครับ แล้วก็ดูว่า เออ วันนี้เนี่ยเราน่าจะกินอะไรมากกว่าปกตินิดนึงอ่ะโดยปกติเนี่ยวันธรรมดาที่ผมมาทำงานเนี่ยผมจะไม่ค่อยกินข้าวเท่าไหร่นะครับ ก็คือกินตอนเช้าเนี่ยตอนเช้าจะกินโปรตีนเสร็จ ระหว่างวันก็มักจะกินแค่น้ำอย่างเดียว แล้วก็ไปกินอาหารเย็นมื้อเดียวเลยนะครับ แต่วันเกิดที่ผ่านมาผมก็ไม่เป็นแบบนั้นนะครับ ตอนเช้าก็กินมอคค่าแก้วหนึ่งนะครับ แซนด์วิชนะครับ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรากินสักอย่างหนึ่งนะก็เลยไปซื้อซูชิที่ร้านใกล้ๆของโรงพยาบาลมากินคู่กับสาหร่ายวากาเมะนะครับ ก็ก็กินมากกว่าปกตินะครับ แล้วก็กลับบ้านไปมันก็อิ่มพอดีเลย กินอะไรไม่ค่อยลงแล้วปกติเพราะว่าเราไม่ค่อยกินอะไรตอนกลางวันอยู่แล้ว วันนี้ก็กินเยอะหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเออเนี่ยเป็นการให้รางวัลตัวเอง ผมก็ไม่ได้ไปกินอะไรที่มันพิเศษอะไรมากมายในช่วงวันเกิดนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าเออถ้าเราทำให้ทุกๆวันเนี่ยมันเป็นวันพิเศษนะ มันน่าจะเป็นอะไรที่ดีถูกไหมครับ ผมรู้สึกว่าการที่เรามีความสุขเป็นช่วงๆอ่ะ คือต้องรอจนถึงวันอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ แล้ววันนั้นถึงจะมีความสุขได้สุดๆไปเลยนะครับ มัน มันน่าเสียดายอย่างหนึ่งนะครับ คือว่า เอ๊ะ เราควรจะมีความสุขได้ทุกวันหรือเปล่า เราควรจะมีสุขความสุขกับเรื่องที่เล็กๆน้อยๆได้ เราควรจะเป็นคนที่หาความสุขได้จากทุกๆอย่างนะครับ ไม่ว่ารอบๆนั้นมันจะดูไม่น่ามีความสุขสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเราหามันได้ตลอดเวลาเนี่ย เออ อย่างเงี้ยเราน่าจะใช้ชีวิตได้อย่างดีกว่าปกติเยอะนะครับ แล้วก็ อย่างที่ทุกท่านเคยสงสัยนะเมื่อเคยมีคนถามผมหลายครั้งเหมือนกันว่า เอ๊ะ ผมมีเรื่องเครียดอะไรหรือเปล่านะครับ หรือว่า เอ๊ะ ทำไมเราดู เออ ก็ดูมีความสุขดีนะครับ ไม่ได้มีอะไรที่มันมีปัญหาอะไรมากมาย คือจริงๆเนี่ยเรื่องเครียดทุกคนก็คงจะเคยมี เคยเจออยู่แล้วนะครับ ผมก็ไม่เว้นเหมือนกันนะ มีเรื่องเครียดเป็นครั้งคราวเหมือนกัน แต่ผมเป็นคนที่โชคดีอย่างหนึ่งที่ว่าสลัดความเครียดพวกนี้หายไปจากหัวได้เร็วมากนะครับ เอ่อ แต่ความสามารถนี้ผมรู้สึกว่ามันค่อยๆสั่งสมมามากกว่านะครับ สมัยก่อนผมก็ต้องไปออกกำลังกายเยอะๆนะครับ ไปอ่านการ์ตูนไปเล่นอะไรสักอย่างเพื่อให้ความเครียดมันหายไปนะครับ แต่พอเริ่มมามองในสิ่งเล็กๆน้อยๆ ต่างๆนานาเพื่อหาความสุขในชีวิตจากทุกแง่ทุกมุมทุกช่วงเวลานะครับ มันทำให้รู้สึกความเครียดพวกนี้มันละลายหายไปได้เร็วนะครับ แล้วก็เราก็บังเอิญโชคดีกลายเป็นก้อนพลังงานบวกก้อนหนึ่งนะครับ ใครมีพลังงานลบอะไรมาส่งมาที่เราปุ๊บเราก็สลายมันทิ้งไปเลยนะครับ อย่างบางครั้งเราหงุดหงิดอยู่ มันก็หงุดหงิดแค่แป๊บเดียวแล้วหลังจากมันก็หายไปแล้วนะครับ บางทีผมเจอคนมาพูดไม่ดีด้วย เอ้า เราก็โมโหเขาแป๊บหนึ่งแล้วหลังจากนั้นมันก็หายไปแล้วนะครับ ซึ่งถือว่ามันเป็นอะไรที่โชคดีมากๆนะครับ งานของผมแน่นอนถ้าเกิดว่าคนไหนที่ไม่เคยมาทำงานที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคนอย่างหมออะไรเงี้ยนะครับ มันก็อาจจะมองไม่เห็นภาพนะครับ บางทีเราก็ดูใน ดูในหนังในซีรีส์ในดราม่าต่างๆว่าเอ๊ะหมอเขาทำอย่างง้นอย่างนี้เอาจริงๆมันไม่ได้เป็นแบบนั้นซะทีเดียวนะครับมันก็จะมีบางวันที่หนักบางวันที่ไม่หนักนะครับบางวันที่หนักมากๆเลยที่ว่าเราจะต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่เราแก้ไขไม่ได้บางครั้งการคุยกับคนไข้คุยกับญาติมันก็โอ้โหมันคุยยากซะเหลือเกินนะครับเพราะว่าความคาดหวังของเขาเนี่ยมัน แน่นอนว่ามันไม่ตรงกับความเป็นจริงที่เราสามารถที่จะช่วยได้นะครับเราก็ต้องมีวิธีคุยแรกๆผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันคุยไปคุยมาก็เครียดซะเองนะครับ แต่ว่าไปไปมาๆก็เอ๊ะมัน มันเครียดแล้วมันทำอะไรอ่ะมันมันเครียดแล้วมันไม่ได้ช่วยทำให้เราคุยเก่งขึ้น อ่าเครียดแล้วมันไม่ได้ช่วยทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นแต่อย่างใดนะครับเราคิดไปคิดมาเอองั้นไม่ได้ประโยชน์อ่ะเหมือนกับเวลาที่เรากังวลเรื่องสอบอย่างเงี้ยนะครับผมก็ยกตัวอย่างง่ายๆเลย เราเคยเป็นไหมครับว่ารู้สึกเครียดเรื่องจะสอบบางทีก็เครียดไม่รู้ว่าเครียดทำอะไรบางคนอ่านหนังสืออ่านแล้วอ่านอีกก็ยังเครียดอยู่ดีบางคนอ่านไม่ทันมันก็เครียดบางคนรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะทำได้ดีไม่ดีเออเราจะอย่างง้นอย่างนี้ไหมนะครับผมก็รู้สึกว่าสมัยก่อนเราก็เครียดเนาะแต่พอคิดไปคิดมา เครียดมันก็ไม่ได้ทำให้เราอ่านหนังสือเร็วขึ้นเครียดแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้นหรืออะไรดีขึ้นเลยเออ แล้วอยู่ๆวันหนึ่งมันก็ปิ๊งขึ้นมาในหัวว่าเอออย่างนั้นเลิกเครียดมาดีกว่าเครียดแล้วเสียเวลาเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าแทนที่จะมานั่งแล้วก็กังวลอยู่กับสิ่งที่มันยังไม่เกิดกังวลวนไปวนมาอยู่ในหัวถ้าเอาเวลานั้นอ่ะไปนั่งอ่านหนังสือเอาเวลาไปวิ่งเอาเวลาไปพักผ่อนมันได้เวลาฟรีๆกลับมาตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ ก็เลยเป็นซะแบบนี้นะฮะ ก็เลยปัจจุบันเนี่ยเรื่องเครียดของผมไม่ค่อยจะเจออะไรเท่าไหร่มันก็จะเป็นอยู่ชั่วคราวนะครับ แล้วก็ในวันเกิดแน่นอนว่านอกเหนือจากการที่ผม ทำทุกอย่างเหมือนวันธรรมดาผมเออพยายามทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันคล้ายวันธรรมดามากที่สุดเพราะว่า มันจะได้ไม่เป็นข้ออ้างของผมในการที่บอกว่าเฮ้ยวันเนี้ยมันเป็น วันพิเศษนะเราจะต้องไม่ทำอันนั้นไม่ทำอันนี้นะครับซึ่งมันจะทำให้เราเสียระเบียบในชีวิตของเราเสียในแง่ของอชีวิตประจำวันของเราที่เราทำอยู่ทุกวันนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าถ้าเรา มีกิจวัตรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นประโยชน์เช่นบอกว่าเออเราจะอ่านหนังสืออย่างน้อยสักหน้าหนึ่งทุกวันเพื่อที่จะหาความรู้ใหม่นะครับแล้วพอมันเป็นวันวันหนึ่งเนี่ยเช่นบอกว่าเฮ้ยวันนี้เราสอบเสร็จนะขอไม่อ่านสักวันหนึ่งก็ได้ไหมมันจะตายหรือไงไม่อ่านสักวันหนึ่งเลิกเครียดสักวันหนึ่งโอเคไม่อ่านวันหนึ่งเดี๋ยวต่อมาเนี่ยเราจะเริ่มหาเหตุผลมาแล้วโอ้วันนี้เราเหนื่อยจังเราขอไม่อ่านสักวันหนึ่งนะไม่เป็นไรหรอก หลังจากนั้นเราก็จะตามมาด้วยว่าว่าโอ้วันนี้เราเครียดทั้งวันอ่ะขอไม่อ่านสักวันหนึ่งแล้วพอไปนานๆเข้าเนี่ย ท่านก็จะเลิกอ่านไปเลยครับ กิจวัตรที่มันดีสำหรับท่านเนี่ยมันก็จะหายไปเลยนะครับเพราะว่าการที่เราตั้งเหตุผลที่จะไม่ทำมันนั่นแหละครับ แล้วบางครั้งการที่เรามองการอ่านหนังสือเป็นสิ่งที่มันเครียด มันก็ยิ่งทำให้เราไม่อยากจะทำเข้าไปใหญ่นะครับ อย่างผมเนี่ยผมก็ตั้งปณิธานไว้ว่าวันวันหนึ่งเราจะต้องออกกำลังกาย อย่างน้อยสักนิดนึงแหละนะครับเราจะต้องมีการเรียนรู้ในสิ่งใหม่วันละเรื่องอะไรก็ได้ไม่ต้องสนใจไม่ไม่ใช่เรื่องการแพทย์ก็ได้เป็นเรื่องการ์ตูนเรื่องอะไรก็ได้สักเรื่องหนึ่งนะครับ แค่นี้นะครับผมก็ตั้งไว้ไม่ได้สนใจว่ามันเป็นวันเกิดวันสำคัญวันอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็ทำมันทุกวันนะถ้าทำแบบนี้มานานๆปุ๊บเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าเออมันกลายไปเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันแล้วเรามันไม่หายไปไหนเหมือนกับที่ท่านตื่นมาตอนเช้าก็ต้องมีล้างหน้าแปรงฟันมันต้องกินอะไรเข้าไปสักอย่างอย่างนี้ถูกไหมครับถ้าเราตัดมันออกไปจากชีวิตเนี่ยเริ่มตัดทีละน้อยๆสุดท้ายมันก็หายไปจากชีวิตสิ่งที่ท่านพยายามจะทำให้มันเกิดขึ้นมันก็ไม่เกิดขึ้นในที่สุดนะครับอันนี้ก็จริงๆก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งซึ่งผมเคยคิดเล่นๆว่าเอ้ยถ้าเราพูดอย่างนี้เรื่อยๆเราพยายามคิดอยู่ในหัวเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายสิ่งที่เราพยายามจะทำมันจะทำไม่ได้นะครับ มันก็เลยเป็น อะไรที่เตือนผมมาตลอดว่าเออ เราต้องพยายามทำอะไรก็ทำมันให้สม่ำเสมอนะนะครับความสุขเราก็หาได้ทุกที่ทุกทุกมุมทุกทางนะครับบางทีอย่าง ถ้าเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปอย่างเงี้ยบางครั้งเนี่ย วันไหนที่ไปถ่ายรูปแล้วมันเมฆมาเยอะแยะไปหมดนะครับฝนตกเราก็รู้สึก เออไม่อยากถ่ายแล้วอะถ่ายแล้วมันไม่สวยแสงมันไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่า ท่านลองคิดดูดีๆสิว่าไอ้มุมฝนตกเนี่ยบางครั้งมันเป็นมุมที่คนไม่ค่อยเห็นนะครับผมก็ไปถ่ายอย่างแบบหาถ่ายพื้นที่มันมีน้ำเจิ่งนองอยู่นะครับเราไปถ่ายภาพสะท้อนในน้ำนะครับ ภาพสะท้อนในน้ำไม่พอบางครั้งฝนตกลงไปตรงตรงบริเวณน้ำได้ภาพสะท้อนที่มันเป็นวงวงของน้ำที่มันกระจายเงี้ยมันได้เฮ้ยมันมีมิติที่มันสวยดีนะถ้าเรามองเห็นอะไรทำนองเนี้ยบ่อยๆเราก็จะเป็นการค้นหาความสุขให้กับชีวิตได้ตลอดเวลาเลยซึ่งผมรู้สึกว่าให้มันดีดีมากเลยด้วยซ้ำไปนะครับเราไม่ต้องมาคอยพึ่งคนอื่นนะครับส่วนเรื่องของของขวัญนะครับเรื่องของความอวยพรต่างๆซึ่งผมดูเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออ ก็ดีแฮะมันไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนมาเห็นคุณค่าของเราแล้วก็เห็นรู้สึกเอ้ยเนี่ยวันเกิดของเราแล้วมาอวยพรนะผมก็รู้สึกว่าเออนี่ก็ดีเหมือนกันนะครับก็เป็นอะไรที่ เรารู้สึกถึงคุณค่าของมันซะมากกว่าส่วนของขวัญเนี่ยผมไม่ได้คิดว่าเอ้ยเราจะต้องได้ของขวัญจากคนโน้นคนนี้นะครับ บางคนเนี่ย จะมีความรู้สึกว่าถ้าตัวเองไม่ได้ของขวัญจากคนใดคนหนึ่งหรือคนที่เขาคาดหวังว่าจะให้ไม่ได้คำอวยพร ไม่ได้ข้อความ message ไม่ได้อะไรสักอย่างเนี่ยจากคนใดคนหนึ่งที่เขาคาดหวังว่าจะต้องได้เนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกผิดหวังในวันนั้นละจากวันที่ดีมันก็เลยกลายไปเป็นวันที่อารมณ์ไม่ดีขึ้นมาเฉยๆทั้งๆที่มันไม่ควรจะเป็นเช่นนั้นนะครับเราไม่ควรความสุขของเราเนี่ยไม่ควรจะไปผูกไว้กับคนอื่นนะครับมันควรจะผูกไว้กับตัวเองนั่นแหละที่ดีที่สุดนะครับ สำหรับผมก็คือเออผมก็ไม่ได้คิดว่าเอ้คนนั้นจะต้องอวยพรคนนี้จะต้องเอาของขวัญมาให้คนนั้นจะต้องเขียนการ์ดให้นะผมก็เฉยๆไม่ได้รู้สึกว่ามัน อะไรมากมายนะครับแต่ถ้าได้มาเออแน่นอนมันก็ต้องดีใจเป็นธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นอย่างอย่างผมเนี่ยเอ่อไม่ได้ซื้อของขวัญอะไรให้ตัวเองในวันเกิดซะส่วนใหญ่นะครับของที่ผมอยากจะได้จริงๆเนี่ยผมก็มักจะ สะสมไว้อย่างผมเคยเล่าไปในคลิปเรื่องของการใช้เงินของผมนะครับผมจะสะสมเงินไว้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ คือพอมันได้ระดับหนึ่งผมก็จะใช้มันทั้งหมดรวดเดียวเลยในในปีหนึ่งเนี่ยจะมีครั้งเดียวที่ผมจะใช้เงินแบบเยอะๆนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเออมันให้ความสุขกับเราได้มากกว่าในแบบที่เราต้องการจะได้นะครับผมก็จะสะสมทีละเล็กทีละน้อยมาเรื่อยๆเนี่ยครับแล้วก็เงินส่วนเนี้ยที่เราอยากจะเอาไปซื้อของขวัญซื้ออะไรให้ตัวเองแล้วก็ไปซื้อวันนั้นซึ่งมันไม่จำเป็นต้องเป็นวันเกิดและส่วนใหญ่มันก็ไม่ใช่วันเกิดด้วยซ้ำไปนะครับมันก็จะเป็นวันธรรมดาเนี่ยวันที่ไม่ได้มีอะไรพิเศษมันเป็นแค่วันที่ผมไม่ทำงานเท่านั้นเองวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยเราก็ไปซื้อเอออย่างนั้นอ่ะที่ที่ผมจะใช้เงินนะครับแล้วก็ซื้อของที่อยากจะซื้อ ซึ่งท่านถามว่าตอนนี้มีอะไรที่อยากจะซื้อไหม เออไม่มีนะครับเราก็ไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วตอนนี้นะครับคือมีมีอยู่ช่วงนึงอ่ะผมก็อยากซื้อน้ำหอมแต่ตอนนี้ตู้มันก็เต็มแล้วเราก็ซื้อมาเพิ่มเราก็ไม่รู้จะไว้ตรงไหนของตู้เดี๋ยวตู้พังอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ไม่คุ้มกันนะครับก็ ดูไว้คร่าวๆก่อนว่าเราชอบอะไรเดี๋ยวรอสะสมอีกทีนึงผมอาจจะซื้อเพิ่มก็ได้นะครับ อ่าเข็มขัดเครื่องประดับเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ตามสไตล์นะครับผมก็คือตอนนี้ยังไม่ได้มีความจำเป็นต้องซื้ออย่าง ผมโชคดีที่มีคน ให้เสื้อมาเป็นของขวัญเยอะแยะเลยตั้งแต่ตอนช่วงที่ผมกลับไทยปัจจุบันนี้ผมก็ไม่ต้องซื้อเสื้ออะไรใหม่เลยเพราะว่ามันน่าจะอยู่กับเราได้เป็นหลายปีแล้วนะครับรอจนมันเป็นรูก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยว่ากันอีกทีนึงก็ได้นะครับเสื้อก็ยังมีหลายสีแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะซื้อเพิ่มแล้วแต่ถ้ามีคนให้มาเราก็เออก็ดีเอามาใช้เพิ่มได้นะครับ เข็มขัดนาฬิกานาฬิกานี่ผมก็ ใช้อยู่แค่ Apple Watch ไม่ได้มีความโชคดีมากเลยอันนี้ผมถือว่าเป็นความโชคดีสุดๆของตัวเองที่ไม่ได้มีความรู้สึกอยากจะได้นาฬิกาที่มันไฮโซไปกว่านี้นะครับ แบบที่ยี่ห้อดังๆแพงๆเพราะเราดูแล้วอืมมันมันแพงนะมันเจ๋งนะแต่มันไม่มีความรู้สึกอยากได้พวกนั้นน่ะเพราะว่าเราใช้ Apple Watch ของเราที่ผมใช้ตอนนี้เป็นรุ่น Ultra เนี่ยมันเอ้ยมันก็เจ๋งดีแล้วมันมันสามารถเปลี่ยนหน้าจอไปได้เรื่อยๆผมก็เลือกเอารูปที่ผมถ่ายมาเนี่ยมาเป็น background อยู่เรื่อยๆนะครับมันก็เอ้ยมันก็ดีนะครับทำให้เราไม่ต้องไปกังวลกับของที่มันแพงนะครับส่วนรถของผมเนี่ย ก็ใช้มาตั้งนานแล้วมันมีความผูกพันผมมีความผูกพันกับรถ ที่ใช้อยู่ปัจจุบันมากนะครับคือตราบใดก็แล้วแต่ที่ยังใช้แล้วมันไม่ได้แบบต้องซ่อมมันบ่อยขนาดทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเสียตังค์เยอะๆในการซ่อมผมก็จะรู้สึกว่าไม่ต้องเปลี่ยนนะครับไม่เห็นจำเป็นต้องเปลี่ยนเลยแต่โอเคถ้ามันจำเป็นต้องซ่อมบ่อยมากๆมันทุกเดือนโอ้โหเสียเป็นแสนหลายแสนอย่างเงี้ยเอองั้นก็คงถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องเปลี่ยนรถนะฮะแต่ว่าถ้าระหว่างนี้ไม่เปลี่ยนเออก็ดีประหยัดตังค์เราด้วยรถมันก็สวยดีนะครับผมก็ขับคันเดิมก็เออก็อยู่มีความสุขดีไม่เห็นจำเป็นจะต้องทำอะไรให้มัน เออมากมายนะครับ และอย่างบางคนถามว่าเอ้ยผมอยู่ที่เนี่ยเออได้ไปเที่ยวไหมวันเกิดไปทำอะไรพิเศษไปกินเค้กอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรนะครับบางทีของธรรมดาเนี่ยผมก็ทำให้มันพิเศษขึ้นมาได้นะครับอย่าง ที่ผมบอกไว้ว่าเออเรากินมอคค่ากับกินแซนด์วิชตอนเช้าเนี่ยผมก็จะคิดว่า ปกตินะผมไม่ค่อยกินมอคค่านะครับในวันธรรมดาไม่กินอะไรเลยแต่ก็รู้สึกว่าเออเอานะวันนี้เราสั่งมอคค่าเอาแก้วให้มันโตที่สุดที่เขาจะทำขึ้นมาได้เลยแล้วก็แซนด์วิชก็บอกว่าเพิ่มโน่นเพิ่มนี่เพิ่มไข่เพิ่มเพิ่มมาให้หมดอะ ให้มันก้อนใหญ่ๆอะมันดูน่าอร่อยแล้วก็รู้สึกว่าเคี้ยวเข้าไปคำหนึ่งเนี่ยผมก็จะผมก็จะลิ้มรสของมันว่าเฮ้ยเราเคี้ยวแล้วมันพิเศษว่ะไอ้แซนด์วิชนี่มันสุดยอดมากๆแล้วผมก็จะจินตนาการในหัวจริงๆชอบจินตนาการเหมือนกันว่า ถ้าเรา วันเกิดแล้ว เราไปอยู่ในสถานที่แบบไปหลงป่าอย่างเงี้ยแล้วมันไม่มีอะไรกินน่ะ เดินมาหลายวันแล้วมันไม่มีอะไรกินฝนก็ตก ล่าสัตว์ก็ล่าไม่ได้นะครับเออที่ที่นอนอะไรมันก็ลำบากไปหมดแล้วบังเอิญเรามีมอคค่าแก้วเนี่ย เรามีแซนด์วิชอันเนี้ย กินเข้าไปด้วยความรู้สึกที่เราลำบากมากๆเฮ้ยมันสุดยอดจะมีความสุขขึ้นมากระทันหันเลยนะครับ เนี่ยผมก็ชอบทำแบบนี้มันเป็นอะไรที่เออแปลกดีที่ที่มันช่วยทำให้เรา เห็นคุณค่าของชีวิตได้มากกว่าทั่วๆไปนะครับ มีคนเคยถามว่าเอ้ยคนเกิดมาทำไมมนุษย์เกิดมาทำอะไร เกิดมามีความหมายไหมหน้าที่ของมนุษย์เกิดมาคืออะไรบางครั้งเนี่ยไอ้คำถามพวกนี้นะครับผมมองว่าหาไปมันก็ไม่ได้คำตอบอะไรหรอกครับหรือถ้าเราตอบแบบนี้ไอ้เพื่อนเราอีกคนนึงก็จะตอบอีกแบบนึงถามพระก็จะตอบอีกแบบนึงถามกูรูถามผู้เชี่ยวชาญในด้านศาสตร์ชีวิตอะไรเงี้ยก็จะตอบเราไม่เหมือนกันนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะให้คำนิยามกับการเกิดของตัวเองกับความหมายของการเกิดของตัวเองแล้วก็การที่เราอยู่บนโลกของตัวเอง ด้วยอะไรมากกว่านะครับ ผมเนี่ยมองว่า โอเคผมไม่สนใจว่าเราเกิดมาทำไมแต่ผมสนใจว่าถ้าเราเกิดมาเราทำตัวให้มันมีความสุขแล้วก็มีประโยชน์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมต้องการแบบนั้นนะครับถ้าเราเกิดมาไม่โอ้โหมีแต่ความทุกข์นะครับ วันๆทำแต่หน้าย่นย่น นะครับไอ้นั่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ นะครับจะทำนั่นก็ติดโน่นติดนี่หรือว่าบางทีเกิดมาแล้วเราอยากจะ มีชีวิตที่มีความสุขอย่างเงี้ยเออถ้าสมมติเรา สมมุตินะอันนี้สมมุติเล่นๆนะสมมุติว่าเราเป็นสายทำ intermittent fasting เราเป็นสายทำคีโตเราเป็นสายกิน carnivore เราเป็นวีแกน คือเราต้องอดอาหารข้ามวันข้ามคืน แล้วก็กินไอ้พวกอาหารแบบนี้เพื่อที่จะมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น เหรอ มันดูไม่มีความสุขสำหรับตัวผมนะครับคนอื่นเขาอาจจะมีความสุขก็ได้นะครับแต่สำหรับตัวผมรู้สึกว่า ถ้าเราจะต้องกินคีโตเคร่งๆเราจะทำ ไอ เอฟ ตลอดไปมันไม่น่าจะดีนะเรารู้สึกว่ามันไม่เห็นมีความสุขผมไปกินชานมไข่มุกยังมีความสุขมากกว่านั้นอีกนะครับแล้วโอเคเราก็ balance ชีวิตให้มันสมดุลอ่ะออกกำลังกายบ้างนะครับเล่นดนตรีบ้างวาดรูปบ้างฟังเพลงนะครับอ่านหนังสือ เนี่ยก็ทำอย่างนี้ทุกวันมันก็ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรร่างกายผมก็ดูเออก็แข็งแรงดีนะอายุสี่สิบเอ็ดก็ก็ก็ดูปกติดีเนี่ยไม่ได้ดูแก่กว่าวัยอะไรแต่อย่างใดนะครับแล้วก็โอเคแน่นอนว่าบางอย่างเรารู้สึกถึงว่าอายุเราเพิ่มขึ้นแล้วแล้ว มันทำไม่ได้เหมือนเมื่อก่อน เช่น การฟื้นตัวของร่างกายของผมเนี่ยอาจรู้เลยว่ามันไม่เท่ากับสมัยวัยรุ่นนะครับ สมัยวัยรุ่นเนี่ยออกกำลังกายแบบหนักเต็มที่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็เหมือนเดิมแล้ว วันนี้ไม่ เดี๋ยวนี้ไม่แล้วครับ คือถ้าออกหนักจนเกินไปเนี่ยวันต่อไปออกส่วนเดิมไม่ได้แล้วต้องไปออกส่วนอื่นนะครับ มันก็ต้องมีเวลาพักของมัน ซึ่งก็เป็นปกติเราก็ต้องเรียนรู้ร่างกายของเราไปอย่างนั้นเองนะครับ ก็รู้สึกว่าเออถ้าทำแบบนี้เนี่ยมันก็ช่วยทำให้เราเข้าใจในชีวิตในแบบที่เราต้องการจะเข้าใจนะ ผมไม่ได้สนใจว่าคนอื่นจะเข้าใจในชีวิต มีความหมายอะไรของเขาในเรื่องของชีวิต เรื่องการเกิด ผมไม่ได้สนใจตรงนั้นนะครับ ผมสนใจว่าตัวเราเองเนี่ยเราจะเอ่อเข้าใจไปยังไงซะมากกว่านะครับ แล้วผมคิดว่าถ้าเราสามารถที่จะเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเอง เป็นคนที่กำหนดทุกอย่างของชีวิตตัวเอง เอาความสุขมาผูกไว้กับตัวเอง หรือการที่เราเอ่อยังไง เรารับผิดชอบตัวเองทุกอย่างมันจะเป็นการดีที่สุดอะนะครับ เพราะผมได้ยินบ่อยมากๆเลยว่า ถ้าไปทำอย่างนั้นแล้วเกิดเหตุนี้ขึ้นมา ใครจะรับผิดชอบ คือการที่ถามคำถามนี้ขึ้นมาเนี่ย ใครจะรับผิดชอบ คือจริงๆอ่ะตัวคุณเองนั่นแหละครับที่ต้องรับผิดชอบนะ มันไม่มีใครมารับผิดชอบแทนแทนใครได้หรอกครับนะสำหรับผมเนี่ยคำคำนี้ผมก็ไม่เคยคิดอยู่ในหัวเท่าไหร่ว่าเอ้ยถ้าทำนั่นแล้วเป็นนี้ใครรับผิดชอบ ก็ผมรู้อยู่คำตอบอยู่แล้วว่าว่าคนที่รับผิดชอบเนี่ยผมนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะตัดสินใจอะไร ไม่ว่าจะตัดสินใจถูกผิด เชื่อคนโน้นเชื่อคนนี้ หรือทำตามคำแนะนำของใคร สุดท้ายคนที่ต้องรับผิดชอบก็คือตัวผมนั่นแหละครับนะนั้นผมก็จะมองไว้ว่า เออ คนเราเนี่ยมันลิขิตทุกอย่างได้ด้วยตัวเองหมดเลย เราต้องการเป็นยังไงนะครับ หรือบางคนเป็นคนพิการอ่ะเกิดอุบัติเหตุแล้วมันเดินไม่ได้เลยนะครับ อะไรพวกเนี้ยมันมันมีวิธีมองชีวิตที่ทำให้มีความสุขนะครับ หรือคุณสตีเฟนฮอว์กิงอย่างเงี้ยที่โดนวินิจฉัยว่าเป็นโรค เอ แอล เอส เนี่ยนะครับที่เส้นประสาทมันมีปัญหากล้ามเนื้อฝ่อลีบไปจนถึงอายุบั้นปลายอย่างเงี้ยคือเขาเหมือนโดนจำกัดวิญญาณไว้ในร่างกายที่แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยถูกไหมครับ อย่างเงี้ยนั่งเฉยๆแล้วก็ขยิบตานิดๆหน่อยๆให้เสียงหุ่นยนต์มันพูดให้แทนเขาอ่ะคือถ้าเป็นคนทั่วไปแล้วอยู่ในสภาพนั้นมาเป็นโอ้โหกี่สิบปีอ่ะถ้าสมองมองทางด้านจิตใจมองอะไรเป็นในแง่ลบซ้ำหมดทุกอย่างเนี่ยโอ้โหมันก็แย่ถูกไหมครับมันขึ้นอยู่กับการมองโลกอย่างสตีเฟนฮอว์กิงเนี่ยเขาก็มีวิธีคิดอะไรของเขาที่มองในแง่บวกเหมือนกันนะคือเขาก็มองว่าเอ้ยถ้าก็เนี่ยเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นแบบนี้มันก็เลยทำให้เขาไม่จำเป็นจะต้องไปคิดเรื่องอื่นนอกเหนือจากเรื่องฟิสิกส์ที่เขาสนใจนะเขาไม่ต้องไปทำงานบ้านเขาก็ไม่ต้องไปทำเอ่อทำอาหารกินเขาก็ไม่ต้องไปเดินเที่ยวไปทำอะไรเงี้ยเขาอยู่ในร่างกายของเขาแล้วคิดแต่เรื่องฟิสิกส์อย่างเดียวเขาก็มีความสุขได้เขาก็มีความก้าวหน้าในนั้นได้แล้ววิธีคิดของเขาเนี่ยเนื่องจากว่าเขาไม่สามารถอยู่ๆเอามือมาเขียนเป็นเขียนเป็นคำนวณเอ่อหรือพิมพ์อะไรเร็วๆได้เหมือนคนที่เขามีมีการเคลื่อนไหวของร่างกายที่ปกติ แต่สตีเฟนฮอว์กิงเขาคิดวิธีในการมอง โจทย์ปัญหาต่างๆด้วยวิธีของเขาขึ้นมาเองซึ่งถ้าเขาไม่ติดอยู่ในร่างกายที่ขยับไม่ได้เนี่ยผมก็คิดว่าเขาก็คงคิดวิธีนี้ไม่ออกเหมือนกันอะหรือถ้าออกมันก็ไม่น่าจะเป็นอะไรที่มีประสิทธิภาพสูงขนาดที่ร่างกายมันโดนบังคับให้คิดอะนะครับ อย่างเงี้ยแหละครับผมก็เลยมองว่าเฮ้ยการมองโลกในแง่ดีเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ไม่ว่าร่างกายของท่านจะลำบากสักแค่ไหนไม่ว่าสถานการณ์จะลำบากสักแค่ไหนไอ้วันเกิดของผมเนี่ยนะครับมันก็เป็นเพียงแค่วันวันหนึ่งเท่านั้นเองนะครับในรอบปฏิทินที่เราเกิดมาก็แค่นั้นเองนะครับเราก็ มองทุกวันให้มันเป็นความสุขซะดีกว่านะครับผมก็มองอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมันก็เลยโชคดีที่เออเราทำให้ รู้สึกว่าเราก็มีความสุขได้ตลอดเวลาคนไหนที่มาอยู่ใกล้เราอ่ะเขาก็อาจจะมีความสุขตามเราไปด้วยนะครับอันนี้ก็อาจจะมีบ้างไม่ไม่มีบ้างก็อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าหลายๆครั้งผมก็ชอบเงียบๆของผมอยู่คนเดียวถ้าเราไปอยู่กับคนอื่นบางทีเราก็ไม่พูดกับเขาเราก็จะนั่งของเราอยู่คนเดียวเขาอาจจะ ไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขอะไรมากเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่บางคนที่เอ้ยเราคุยได้ถูกคอหรือว่าเขาคุยกับเราอะไรเงี้ยครับที่เขาเป็นคนที่คุยเก่งอ่ะเราก็คุยกับเขาได้แล้วถ้าคุยมันตรงเรื่องที่เราอยากคุยกับเขาอ่ะก็เป็นการส่งมอบพลังงานบวกให้เขานะครับ คนเราเนี่ยไม่ควรจะเป็นก้อนพลังงานลบเนี่ยผมก็ไม่ชอบมากๆเลยเวลาที่เราอยู่กับคนไหนที่มีทัศนคติลบที่แบบ บ่นซะทุกอย่างนะครับไอ้นั่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้นั่นก็เครียดหันไปทางนี้ก็ไม่ดีทางนั้นโอ้ยคนนั้นเขารวยกว่าเราคนนี้เขาโอ้โหทำไมครอบครัวเขารวยจังเลยเกิดมาสบายอยู่บนกองเงินกองทองพ่อแม่ก็รวยแล้วลูกจะทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ยนะครับหรือเปิดไปดูข่าวโอ้มีแต่ฆาตกรรมนะคนโน้นยิงคนนี้คนนั้นทิ้งระเบิดอะไรเงี้ย มันคือมองแต่ในแง่ลบอย่างเดียวเราไปอยู่ใกล้คนพวกนี้เราจะดูดพลังงานลบเข้ามา แบบ ช่วยไม่ได้นะครับอ่ามันก็เลยไม่ดีนะ สำหรับผมเนี่ยแต่โชคดีที่ผมไม่ค่อยสนใจคนพวกนั้นเพราะว่าเราสามารถสร้างพลังงานบวกได้ด้วยตัวเองนะครับ ใครปล่อยมาเหรอเดี๋ยวผมก็สร้างพลังงานบวกไปลบล้างมันทิ้งไปให้หมดนั่นแหละนะครับมันก็เลยโชคดีที่เราเกิดมาได้แบบนี้นะครับพ่อแม่เลี้ยงดูมาแล้วทำให้ผมกลายเป็นคนแบบนี้ได้มันสุดยอดมากๆนะครับเราก็สามารถที่จะ มีความสุขได้ด้วยตัวเองตลอดเวลานะครับนี่จริงๆก็พูดวนไปวนมาแล้ว <laughs> เออก็มันก็ประมาณนี้นะครับคือผมก็อยากจะมาเล่าในมุมมองของผมนะครับว่าวันเกิดของผมเนี่ยผมมองยังไงบ้างนะครับแล้วต่อไปเนี่ยคือชีวิตของผมมันก็มีความหมายคือทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมีความสุขอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ตอนนี้จนกระทั่งจบชีวิตนะครับยังไงก็ต้องขอให้มีความสุขตลอดเวลาทุกๆเป้าหมายจะมีก็เพื่อความสุขเท่านั้นจะเป็นความสุขที่ไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับเป็นความสุขที่โอเคเราต้องมีความสุขแล้วคนอื่นมันต้องไม่เดือดร้อนด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเออเรามีความสุขบนความทุกข์คนอื่นอันนี้มันก็ไม่ได้ไม่สมควรนะครับ เราก็เนี่ยคือเป้าหมายชีวิตของผมที่ผมจะทำไปนะ ส่วนอื่นๆก็เป็นเป้าหมายรอง เช่นว่าเอ้ยเราจะทำงานอะไรที่นี่ต่อหรือเปล่ากลับเมืองไทยไหมทำบริษัทอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ นั่นก็เป็นเป้าหมายรองที่ สุดท้ายมันก็ต้องไปเข้ากับเป้าหมายหลัก เช่นถ้าผมทำงานที่นี่แล้วมีความสุข แล้วมันสามารถมอบอะไรบางอย่างให้กับประเทศไทยได้ทำที่ไทยด้วยนะครับทำบริษัทของตัวเองที่ไทยด้วยแล้วมันมีความสุขเอ้ยงั้นผมก็ทำต่อสินะ ถ้าเราทำแล้วมีความสุขเราชอบเราก็ทำมันต่อเพราะว่าความสุขนี่แหละครับจะเป็นตัวที่ผลักดันขับเคลื่อนให้เราทำในสิ่งที่มันดีขึ้นเรื่อยๆได้นะครับมันจะไม่ท้อถอยไม่ท้อแท้นะครับเหมือนกับเวลาเราเล่นเกมอย่างเงี้ยนะครับถ้าลองคิดดูก็ได้อ่ะเด็กๆเล่นเกมมาริโออย่างเงี้ยโอ้เพิ่งเล่นครั้งแรกตายตายแหลกเลยกระโดดลงหลุมไปโดนเต่าชนตายอะไรเงี้ยนะครับ สู้ไปถึงด่านสุดท้ายทันทีแต่มันมีคนเคยเลิกเล่นไหมครับ ยิ่งเล่นยิ่งติดนะครับยิ่งเล่นยิ่งชอบนะครับ แล้วสุดท้ายพอมันชนะเออมันยิ่งดีนะครับมันเหมือนเป็นการที่ให้ความให้กำลังใจชีวิตเราทำอะไรแล้วมันมีความสุขมันสนุกอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าท่านลองลองเล่นเกมไอ้มาริโอสิแล้วแบบถ้าโอ้กระโดดพลาดตายแล้วโดนตีหัวสักทีหนึ่งอะ ถ้าถ้าพลาดโดนเฆี่ยนอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยมีคนอยากจะเล่นต่อโอ้ ถ้าถ้าไปเล่นต่ออีกรอบหนึ่งตายแล้วเออโดนเฆี่ยนเนี่ยสักทีหนึ่งเราก็อย่าเล่นดีกว่าเกมนี้เดี๋ยวเล่นแล้วตายแล้วมันมีปัญหานะครับ ถ้าลองคิดดูถ้า ถ้าเราวางกำหนดชีวิตไว้ว่าเราทำพลาดเนี่ย มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งที่เราจะก้าวข้ามมันไปได้อะ เราไม่มองว่าการผิดพลาดมันคือการลงโทษอะ ชีวิตท่านจะสำเร็จอะไรขึ้นอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเหมือนกับการเล่นเกมมาริโอนี่แหละนะฮะเล่นเกมอะไรก็แล้วแต่บางคนเล่น Final Fantasy เล่นอะไรก็แล้วแต่นะ เราเอ้ยถ้าเราผ่านมันไปได้เฮ้ยมันจะสนุกขึ้นเรื่อยๆเราจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าเราจะพลาดเราก็ยังลุยกับมันได้เรื่อยๆนะครับแล้วชีวิตเราก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับมันก็เหมือนกับเล่นเกมเพียงแต่ว่าเราไปตั้งกฎระเบียบของเกมด้วยตัวเราเองให้มัน ให้มันแย่หรือให้มันดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรานะครับเช่นว่าบางคนทำอันนี้แล้วไม่สำเร็จก็รู้สึกโทษตัวเองรู้สึกเฟลรู้สึกแย่นะครับว่าเราไม่น่ามาทางนี้เลยเราคิดผิดนะครับพวกเนี้ยมันก็ไม่ไปไหนหรอกครับนะชีวิตก็มีแต่โทษคนอื่นไม่ไม่ก้าวหน้าเท่าไหร่แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยเรื่องธรรมดาเดี๋ยวเราก็ผ่านมันไปได้นะครับ ไอ้ความผิดพลาดนั้นมันทำให้เราเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะแก้ไขพวกนี้ไปได้แล้วก็มีความสุขได้ตลอดชีวิตนะครับ โอเควันนี้ผมก็โม้มาซะยาวนะครับจริงๆก็ วนไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าอยากจะมาแชร์แง่มุมที่ผมมองเกี่ยวข้องกับวันเกิดตัวเองนะครับให้คนอื่นๆได้ฟังนะครับใครมีอะไรที่มาแชร์ก็มาแชร์กันได้นะครับแล้วโอ้อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะถามทุกท่านก็คือว่าถ้าท่านไหนได้ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ อยากจะให้ท่านลองคอมเมนต์ว่าท่านรู้จักผมครั้งแรกเนี่ยด้วยการฟังคลิปไหนนะครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าไอ้คลิปนั้นเนี่ยมันมีอะไรดีหรือเปล่านะฮะแล้วเออเราก็มาดูผมว่าไม่แน่ไอ้คลิปพวกนั้นเดี๋ยวผมอาจจะอาจจะเอาบางคลิปมาอัปเดตแล้วทำใหม่ให้มันดูทันสมัยมากขึ้นด้วยข้อมูลในปัจจุบันที่ผมมีก็ได้นะครับโอเควันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากสำหรับคำอวยพรทุกๆท่านที่ไม่รู้จะไม่รู้เข้ามารู้วันเกิดของผมได้ยังไงครับแต่ก็ขอบคุณมากๆนะครับวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ